ขออนุญาตกล่าวนำนะครับว่าตามนะครับอิมัง นามรูปัง อนิจจังอิมัง นามรูปัง ทุกขัง อิมัง นามรูปัง อนัตตา ปักธูปไว้นี้เลยครับผม ที่กระถางธูปครับ เสร็จแล้วนะครับท่านแรกเลยนะครับหยิบดอกไม้ที่พานนะครับโรยวันนี้ครับ แล้วก็น้ำอบพรมด้วยนะครับ แล้วก็ดึงดอกกุหลาบถือไว้หนึ่งดอก ส่วนท่านใดจะร่วมบริจาคซื้อที่ให้คนตายเงินใส่พานนี้ได้นะครับ ขอเชิญเดินเข้ามาเจอท่านเลยครับ แถวหน้าก็ใกล้ใกล้ก่อนนะหยิบดอกไม้ที่พานโรยบนกระดูกครับ ดอกไม้โรยน้ำอบพรมนะครับเสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้ท่านละหนึ่งดอกนะครับ ดึงดอกกุหลาบไปด้วยครับ กระตุกไปเลยดึงไปเลยดึงไปเลยดึงนี่ดอกกุหลาบดึงถือไว้ถือไว้ครับ ไปนั่งลงนั่งลงถือไว้ไปนั่งอ่ะ หยิบดอกไม้โรยน้ำอบพรมนะครับเสร็จแล้วดึงดอกกุหลาบถือไว้หนึ่งดอกนะครับเมื่อครบทุกคนนะครับก็ผม นาวาเอกนาวิโรจน์นะครับได้กล่าวนำฝากอัฐิแรงผ่านของผู้วายชนนะครับ ก็คือคุณแม่เล็ก วาทินชัยนะครับ เพื่อฝากไว้กับเจ้าแม่นาทีท้าวศรีธันดรนะครับ วิธีลอยนะครับเราจะหย่อน ลงน้ำเลยที่ใส่กระดูกก็เรียกลงนะครับถูกน้ำจะละลายนะครับ เราจะไม่โปรยนะครับ มีบางท่านถามผมทำไมไม่โปรยลงน้ำนะเคยอาจจะดูหนังบ่อยนะครับเห็นในหนังนี่เขาจะโปรยเป็นสาย เคยทดสอบดูมีเจ้าภาพอยากจะโปรย ก็จัดให้พอโปรยไปก็คนบนเรือหน้าขาวไปทั้งลำฮะ ลมแรงครับที่เข้าฟุ้ง ใช่ อันนี้ได้ลายเองนะครับ ถ้าโปรยจะฟุ้งขึ้นบนเรือนะครับนะดอกกุหลาบไปด้วยครับ แต่วันนี้น้ำขึ้นนะครับ ขึ้นเยอะนะครับทดสอบ การยืนบนเรือดูว่าการทรงตัวของคณะสวเนี่ยจะ มั่นคงขนาดไหน สวเยอะ ถือว่าทรงตัวบนเรือได้นะสุดยอดนะครับครับ ผมโชคดีนะครับไม่เมานะครับผมถือว่าโชคดีมากไม่เมาทหารเรือเมาก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มี ลงแล้วทรงตัวไม่อยู่นะครับเสียแต่ ดอกไม้โรยด้วยครับน้ำอบพรมเสร็จแล้วดึง ดอกกุหลาบดอกนะครับครับผม